ครับสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อ วันแม่นะครับ ก็ได้ มาทำบุญ อยู่วัดป่าภูหารบรรพตนะครับ มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องผมสิพา ชมบรรยากาศวัดป่าภูหารบรรพตนะครับ เพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือจัง สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ไปชมนะครับ รอบๆบริเวณวัดนะครับ ครับก็ นี่ก็เป็นเจดีย์นะครับ สร้างได้สวยงามมากนะครับ พาพี่น้องเดินชมบริเวณนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันแม่ มีโอกาสก็ได้มา ทำบุญนะครับ นี่ครับ หอระฆัง สร้าง สวยงามมากนะครับ นี่เป็นเจดีย์นะครับ หลวงปู่เพิ่นสร้างไว้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ครับสถาน ที่แห่งนี้นะครับก็เป็น วัดป่านะครับ พี่น้อง ต้นไม้เพิ่นก็ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ วัดแห่งนี้วัดป่าภูหันบรรพต เพิ่นก็ มาตั้ง อยู่บน เขาซึ่งก้อนหินนะครับ พาพี่น้องเดินชม รอบๆ เป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเจดีย์นะครับ ที่ งดงามนะครับ ก็มีซุ้มประตูเจดีย์นะครับสี่ด้านเลยนะครับ ซุ้มเจดีย์สี่ด้าน ครับต้นไม้โอ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง นะครับเป็นวัดป่านะครับ สร้างอยู่เทิง เขา เทิงก้อนหิน เป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับ ท่านใด สายบุญสายจิตศรัทธานะครับ ก็มาปฏิบัติธรรม นะครับอันนี้ได้นะครับ ก็มีแต่ก้อนหินนะครับเดี๋ยวสิพาเดิน <coughs> ชม รอบๆนะครับ ต้นไม้ มีต้นใหญ่ๆนะครับ ร่มเย็นครับมื้อนี้หลวงปู่เพิ่นเคร่งครัดสายปฏิบัตินะครับ นี่บริเวณรอบๆนะครับอันนี้เป็นกุฏินะครับ ก็ขึ้นไป รอบๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ลมเย็นอยู่ ครับ เป็นซอกหินซอกเขาไปจั่งซี้พี่น้อง ข้างหน้าผมนี่ ก็สิเป็นเหวนะครับเป็นเหวลงไป เป็นเหวลงไปเป็น นี่ครับเป็นซอกเหวเป็น ท่านใดสายปฏิบัติธรรมนะครับก็เรียนเชิญมาแวะมาชมนะครับ มาบำเพ็ญเพียรได้นะครับ นี่ก็เป็น เหวเป็นไอ้นั่นลงไปนะครับ พี่น้อง ครับนี่ก็สิพายางเบื้องรอบๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหวมีถ้ำมีหยังนะครับเมืองพี่น้อง ครับ แบบ อากาศดีครับลมเย็นนะครับ ครับทางทิศที่ว่าตรงนั้นก็สิเป็นวัดป่าภูละงำนะครับ อยู่คนละสันเขานะครับ วัดป่าภูหันบ้านพดของเฮาเนี่ยครับก็ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มี ทางพระราชวังเพิ่นก็ได้มาเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่วัดป่าภูหันบ้านพดของเฮานี่แหละครับ นี่ครับก็จะเป็นซอกหินนะพี่น้อง นี่ครับ นี่ซอกหิน เป็นซอกเป็นนั่นซอดทะลุไปกันใดนะครับ ครับ เบิ่งต้นไม้ต้นนี้นะครับต้นใหญ่เลยนะครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องต้นไม้ นะครับ ป่ายางรอบๆนะครับพี่น้อง เป็นแบบธรรมชาติล้วนๆนะครับเป็นป่าธรรมชาตินะครับ สันเขาที่ว่ามองเห็นนะครับตัวนั้นสิเป็น วัดป่า ภูละงำนะครับ วัดป่าภูละงำอยู่คนละสันเขาครับ ธรรมชาตินี่ต้นข่านะครับ ต้นมะค่านะครับตัวนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง สะพานไม้เก่านะครับ อันนั้นสิเป็นกุฏิ นะครับนี่จะมีตะลองหินอะไรนะครับนี่เป็นสะพานไม้เก่า นะครับ อุ้ยตก นะครับสิเป็น นะครับต้นไม้แต่ละต้นนะครับพี่น้อง ต้นไม้แต่ละต้น เป็นสายปฏิบัติครับหลวงปู่เป็นสายปฏิบัตินะครับ นั่นก็กุฏินะครับ ตอนนี้ก็ พระเพิ่นก็มีอยู่5 รูปนะครับ นี่ก็เป็นกุฏิ นะครับเป็นกุฏิ กุฏิใหม่นะครับ นี่ก็ มันก็มาสร้างไว้นะครับ <coughs> นะครับ นั่น โอ้ทางขึ้นก็สิขึ้นไปประมาณนี้ครับพี่น้องขึ้นไปขึ้นไปคุณจนขึ้นไปฮอดศาลาใหญ่นะครับ ตัวนี้เพิ่นสิมาสร้างเป็นกุฏิปฏิบัติธรรมนะครับ ก็มากมายนะครับ ไปพี่น้องไปชม บริเวณทิศตะวันออกนะครับที่นี่ ไป วันนี้วันแม่ ก็เลยได้มีโอกาสขึ้นมาทำบุญนะครับ ทำบุญในเนื่องวันแม่ ครับทางเก่าหลับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ช่อง เป็นช่องหินนะครับเป็นช่อง หิน นะครับเป็นช่องหินอยู่เทิงหินสร้างบนหินคักๆ ครับ พี่น้อง กัด เดี๋ยวเฮาสิย่างขึ้นไปทางทิศตะวันออกนะครับทางพุ่นสิมีถ้ำนะครับ มีถ้ำ เป็นถ้ำเกียนะครับเป็นถ้ำสิแต่ว่าหังลงไป สิลงไปน้ำซอกเขานะครับซอกหินซอกเขานี่แหละพี่น้อง แต่ว่า ขออนุญาต บ่ลงไปนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันก็ ฝนก็ตกนะครับ มันก็อยากมกไปอยากในนั้นแน่พี่น้องได้ขออนุญาตบ่พาพี่น้องลงไปนะครับเด้อ แต่ว่าสิพา พี่น้อง ลงไปเบิ่งมาทางลงอยู่หม่องใด นะครับ ไปพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นกุฏิ นะครับนี่เป็นทางลงนะครับพี่น้อง นี่เป็นทางลง นะพี่น้อง ตรงนี้เป็นทางลงไปทางถ้ำเกียนะครับ เป็นถ้ำเกียย่างลงไปนะครับย่างลงไปทางนั้นแหละ นะครับย่างลงไป นี่เป็นถ้ำเกียไอ้ทางลงไปถ้ำเกียนะครับ ก็เงียบสงบมากครับ นี่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส มาทำบุญในเนื่องวันแม่นะครับ ก็เลยพาพี่น้อง มาชม วัดป่าภูหารบรรพต นะครับ อันนี้ก็ลงไปถ้ำเกีย นะครับ ไปพี่น้องเบิ่งรอบๆทั้งที่ นี่ก็ อันนี้พี่น้องเอื้อนหมากที่ยังครับเนี่ย นะครับโอ้นะครับนี่หมาก นะครับ นี่ต้นหมากข่านะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับพี่น้อง ครับมีหมากมีผลนะครับ มีหมากมีผล ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง กับบนหิน ล้วนๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้ไง นะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ทิศตะวันออกนะครับอันนี้ เกิดในช่วงเวลานะครับ เวลา รอจัด เตรียมผ้าเข่านะครับ ก็เลยพาพี่น้องมา เดินชมนะครับในบริเวณรอบๆคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนนำครับพี่น้องฝากคลิป บ่าวรักษ์ 99ไว้นำแน่เด้อพี่น้อง สิได้พาพี่น้องเดินสายทำบุญ ทำท่านเอาบุญเอาท่านนำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่ส่ำนี้นะครับ ค่อยมีโอกาสเดี๋ยวผมสิขึ้นมา ขึ้นมาอีกรอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ สิได้เวลา ใส่บาตรแล้วนะครับ ได้เวลานั่นคงสิจัดเตรียม พาข้าว สำหรับที่ สิใส่บาตรแล้วนะครับ สุดท้ายนี้วันแม่นะครับ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะครับทุกๆคนที่ได้ชมในช่องบ่าวรักนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับหยิบจับอันใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวรัก นำเด้อพี่น้องครับ